วันที่16 กุมภาถึง24 กุมภา เงย พศ นันนา2558เนย เขาร่ำรือกันให้แซ่2558จะมีงานใหญ่ จะปิดทองผูกพัทธสีมาเป็น มหา มงคลชัย จึงขอเชิญเที่ยวงานใหญ่ บุญมากหลายเลยนะท่าน ที่วัดบ้านสูตรเป็นจุดสนใจ
คำว่าบุญไม่เคยทรยศถึงแม้นลมหายใจจะหมดลงบุญยังส่งสู่สวรรค์เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นคำบอกเล่าของพระสงฆ์ทั้งศาสนาวันที่ 16 กุมภาพันธ์ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2558 ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมสร้างบุญใหญ่ได้กุศลแรงแห่งปีในงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถไม้สักทองหนึ่งเดียวของสุพรรณบุรีที่วัดบ้านสูตรตำบลบางปลาม้าอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีรวมงานบุญดี 9 วัน 9 คืนวัดบ้านสูตรตำบลบางปลาม้าอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ขอเชิญชาวพุทธทุกพื้นที่ทำบุญให้พระอินทร์ชื่นชมพระพรหมยกย่องในงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถไม้สักทองหลังใหญ่หนึ่งเดียวในสุพรรณเริ่มงาน 16 กุมภาพันธ์ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2558 รวมงาน 9 วัน 9 คืน 16 กุมภาพันธ์วันเปิดงานจัดพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลโดยพระเกจิเถราจารย์ชื่อดังเข้มขลังพุทธคุณประกอบพิธีด้านมหรสพชมฟรีตลอดงานท่านผู้มีจิตศรัทธาบริจาคสิ่งของเข้าโรงทานต้องการจองมีดตัดหวายติดต่อได้ที่วัดทุกวันย้ำกันอีกครั้ง 16 กุมภาพันธ์ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2558 ขอเชิญร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตโบสถ์ไม้สักทองหนึ่งเดียวในสุพรรณณวัดบ้านสูตรตำบลบางปลาม้าอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีวัดอยู่ติดตลาด9ห้องกองบุญล้นกองกุศลครบครันความบันเทิงชมฟรีร้านค้าจองพื้นที่ติดต่อได้ที่วัดทุกวันงานนี้คณะสงฆ์ทายกทายิกาประชาชนทุกฝ่ายพร้อมใจกันจัดพลาดไม่ได้
มี9 คืนเลยนี้ชมฟรีทุกอย่าง จะจองร้านค้าก็มากันได้ จะขายอะไรก็ตามใจ นายนางจะขายเสื้อผ้าไก่ปลาปิ้งย่างขอเชิญเดินทางมาจับมาจองจะทำโรงทานแม่นทัน ศรัทธา ก็มาเลยนะนายนะพี่น้องจะบริจาคทรัพย์สินเงิน